พัทยานะครับ สวัสดีครับ
เป็นเขต
<laughs> นี่เลยครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาแล้ว วันนี้พาพี่เหมยมาเที่ยวทะเลนะครับ
ค่ะเลยสวัสดีค่ะทุกคน
แม่บ้านสุดน่ารักของน้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำฝั่งนี้นะครับนี่น้องอายก็มาครับผู้ดูแล
เวลาอะไร
พี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับวันนี้พาพี่เหมยแม่บ้านสุดน่ารักน้องดิวมาเที่ยว
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านพัทยาด้วยนะครับ
เย่ได้มาเที่ยวแล้ว
วันนี้มากับบอส วันนี้มากับบอสเป็นยังไงครับ
โอ้ดีใจมากๆเลยอ่ะบอสขอบคุณนะคะที่พามาเที่ยว
เออ
ดีใจที่สุดเลย
<laughs> คลิปนี้พาแม่บ้านสุดน่ารักมาเที่ยวนะคะทุกคนไปติดตามกันเลยว่าเราจะไปกินอะไรกัน
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Sky Gallery นะครับ น่ารักมาก นี่เลย ไปกันเลย นี่ครับทุกคนวิวสวยมาก
อากาศดีมากเลยวันนี้ อากาศดีมากเลยอ่ะ สวยงามมาก โอ้โห สวยมากเลย
วันนี้ได้พาพี่เหมยมาเที่ยวนะครับ
ที่ไหนเข้าเออ
แม่บ้านสุดน่ารัก
สวยมากๆเลยอ่ะวิวสวยมากเลยใช่
สวยไหม เดี๋ยววันนี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่เหมยสั่งตามใจจะกินอะไรสั่งเลย เดี๋ยววันนี้ดิวจัดให้นะครับ
โอ้โห สวยจริง อากาศดีมากเลยนะ
วิวสวยมาก นี่มาพร้อมชาวแก๊งเราเด็กๆก็มา
สวัสดีค่ะตุ๊กตาพาฟินก็มานะคะ
พี่เหมยเร็วๆดิวถ่ายรูปให้ นี่นี่สวยไหมพี่เหมย
สวยค่ะบอส สวยมากเลย
นี่ค่ะเก็บบรรยากาศ
วิวสวยนะคะ วิวสวยมาก
วิวสวยคนก็น่ารัก นี่ครับ ไปเจอกัน อันนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลนะครับ
มีเปิด
พี่เหมย พี่เหมยมีเพจด้วยเหรอ
มีค่ะบอส
เออ
พี่เหมยพาฟิน
พี่เหมยพาฟินเต้น
ดีใจนะ
พี่แบบว่าดีใจมากๆสวย
สวยมากๆเลยค่ะ ใช่ ดีใจมาก
วันนี้มาลุ้นหวยด้วย
มากๆเลย
ขอบคุณนะคะบอส
ครับ
นี่
วันนี้มาลุ้นหวยด้วย
ใช่ค่ะ ปังๆวันนี้
เดี๋ยวเรากำลังรอโต๊ะนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยเฮงรวยรวยวันนี้
เดี๋ยวเรากำลังรอโต๊ะ เฮงๆรวยๆครับ
ปังปัง
น้องพอเนี่ยอันเนี้ยยาว
ทุกคนนี่เลยนี่
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้มาครบแก๊งนะครับ
ได้ครับผมวันนี้ไปมาเป็นครอบครัวนะครับ
พี่เหมย เชิญนั่งครับ
โอ้ยแล้วก็เยี่ยวออกยาก
<laughs> นี่ บรรยากาศดีมากทุกคน อยากให้ชม
ใช่ดี
ตอนนี้อยู่ร้าน The Sky Gallery นะครับ ที่พัทยานะครับ คนไหนที่อยากจะมากินข้าวชมวิวสวยๆนะครับ ก็มาได้ที่พัทยา พัทยาจอมเทียนครับ วิวสวยมาก
ละออง
เดี๋ยวเราเราจะรอสั่งกับข้าวนะครับ
ละอองไหมอีละอองไหม
ละออง
ละออง
จ๋า
ละออง
มันเป็นละอองฝน แต่ก็นั่งได้ไม่เป็นไรหรอก
ว้ายอากาศดีมาก
แสงสวยมาก
แสงสวยเหรอ ทุกคนอยากให้ทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับวันนี้วันหวยออกด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะ เฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับ อ่ะสั่งเมนูสั่งเมนู นี่ครับ วันนี้จะให้พี่เหมยสั่งตามใจหนึ่งวัน
แบบไหนดีเนาะ
<laughs> ดูดูประมาณนี้ครับทุกคน เมนูอันนี้เป็นเครื่องดื่มแล้วก็เป็นกับข้าวครับ เยอะมากเลย อืม <laughs> มอบความสุขให้
พี่ใหม่พี่ใหม่ขยับเข้ามาชิดเราเลย
จ้า
คนที่รักหนึ่งวัน แม่บ้านสุดน่ารัก
คนบอสค่ะ
สั่งเลยนะครับ สั่งเลย อยากกินอะไรทุกตาสั่งเลยน้องไอสั่งเลยครับ สั่งเลยนะลูกไงพี่เหมยบอสพามา
พี่นั่งคนเดียว
ดีใจมากๆดีใจที่สุดเลยค่ะ ไม่ได้เที่ยว
ขอนั่งคนเดียวเงียบ
<laughs> ไม่ได้เที่ยวเลยพี่เหมยยังไม่เคยได้มาเที่ยวเลยนะทุกคน
วิวสวยมากเลย
นี
อยากให้ทุกค่นได้มาเที่ยวนะคะ
เออฝากติดตามพี่เหมยด้วยบอกเลย
ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ใครชอบคลิปพี่เหมยฝากติดตามได้นะทุกคนนี่เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวกันเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไร
เออ
มีกระลอกด้วย แคปเลยลูก
กันไงมาอีกใจ
นินคุณอิน นี่ครับวันนี้สปอนเซอร์รายใหญ่ก็คือพี่อินจ่ายให้นะครับเย่
สวัสดีครับเย่ เย่
พี่อินจ่ายให้เรา
ตบมือดังเป็นพิเศษเลยนะค
อย่างละหนึ่ง
เอ
ะ
ออย่างละหนึ่ง เบาหวานขึ้นนะลูก <laughs> นี่ น้องเบียร์บอดี้การ์ดพี่อินนะครับมาด้วย ปานัดว่าไงครับสวัสดีแฟนคลับหน่อยปานัดั
คร บสวัสดีครับทุกคน
ขอ อวยพรให้อ่า
ขอให้ ขอให้ปังๆทุกคนนะคร
เอ
ค่ะขอบคุณ
ับที่เป็น
อ
สาธุนะคะ
ที่เป็น ที่เป็นคลับลูกชายขอให้ปังๆทุก่คน
เย ครับ <laughs> ปานัดเป็นแฟนกับคนนี้ครับนี่เขาเป็นแฟนกันสองคน <laughs> ป๋าหอมแก้ม
เมีย
เออหอฉันต้องให้ตังค์จะมาหอฟรีๆไม่ได้
เออ
อ่า
คู่รักต่าง
ฉันมีค่าตัวไม่ได้
คู่คู่รักสะห้าสิบปีครับนี่
อย่างน้อยๆต้องมีอย่างสองพัน
<laughs>
ไม่ได้มาเดี๋ยวนี้จะได้เจ็ดพันสองพันมา
ไหวจริงอย่างน้อยเลยนะอย่างน้อย
วันเดียวพี่กับน้องอายก่อน
อย่างไรต้องมีอะไรวะ
ต้อง
สองพัน
เออ
โอ้โหขนาดหอม
มากับป่าเป็นพ่อแม่พี่อินนะครับ
ขนาดหอมแก้มมาสองพัน ถ้ากอดนี่เป็นหมื่นลงเล่ย
นี happy บรรยากาศดีมากเลยทุกคน โอ้ สวยมาก ครับ วันนี้ก็เป็นวันทุกคนมีน้องกระรอกด้วยครับ so cute มาก ว้าย น่ารักมากเลยครับ ทุกคน
ใครสั่งนะ
this one อย่างละหนึ่งครับ
ใครสั่งชานะ
Oh my god Oh my god
ใครสั่งชาเยอะ ใครสั่งชาเยอะมาก
เมนูแล้วครับวันนี้
มาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่แหละครับ บอสได้กินอะไร ทีมงานก็ได้กินแบบนั้น
ต้อง
ไม่กิน
กิน
อร่อยมากค่ะ
ข้าวอ่ะ
อยู่ได้กินอะไรก็กินแบบนั้นนะครับ กินด้วยกันอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับ หลาย ๆ คนก็ติดตามว่าเวลาพามาเที่ยวเป็นไงก็กินด้วยกันน่ารักน่ารัก
ได้กินแต่ของดีๆนะคะ
อร่อยมากเลย
อาหารทะเล อยากกินอะไรสั่งได้หมดนะคะ
อร่อยไหม นี่ happy ครับ
happy มากวันนี้
เมนูเยอะเลยด้วยกุ้งหืม
อันนี้เป็นเพลง โอ้โหกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ใหญ่
กุ้งแม่น้ำครับ
วางแล้วนะ
ขอบคุณครับ
มีวางไม่เอ่ย
นี่ทุกคน
สวยมากเอาถ่ายรูปในเรือ
คน นี่ครับ ขอบคุณครับ
เอา
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับโหน่ากิน
ไม่กินผลไม้ละ
ทุกคน
เดี๋ยวให้น้องเขาขอให้มา
ที่สุดเลยครับ
กินไม่หมดอยู่แล้ว โอ้โหหนักนะคะเนี่ย
ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะครับทุกคน
อิ่มแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอ อ
สวัสดี
ตอนนี้เรากำลังจะไปพาพี่เหมยไปเล่นน้ำทะเลต่อ นี่ครับบรรยากาศ
ขับขับไปกินคนเดียวนะ ป๋าไม่กิน
ได้ได้ครับเดี๋ยวไปดูคอนโดก่อน
โอเค
เห็นเขาบอกว่าอัปเดตมาแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ
อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน วันนี้ก็เป็นทริปน่ารักน่ารักนะครับอ่าวันนี้นะครับ วันนี้บอสพาทุกคนมาเที่ยวเป็นยังไงบ้างอาถามความรู้สึกคนแรกก่อน
สนุกมากๆเลย
เอ
เอ๊ะ
โชคดีที่สุดเลยค่ะ
อ โชคดีอ่ะเป็นไงบ้างครับ
ใช่อ่ะบรรยากาศก็ดีมาก
อิ่มมากๆเลยค่ะ เอากลับบ้านด้วย
เออ
อิ่มมากๆเลย
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
อิ่มที่สุดเลยค่ะ พี่ดิวสั่งอาหารให้เต็มโต๊ะเลยค่ะ
เออ
อยู่กับพี่ดิวนะสบายมากเลยค่ะ อยากกินอะไรก็ได้กินนะ
จริงเหรอ
ดูตาเอาลูกดูตาเอาเลยลูกเอาเลยลูกแทบเบาหวานแทบขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามีบุญ
ไม่
ใช่
แล้วเดี๋ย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 วเอ้ยพูดไฟแล้วป่ะคนนี้พูดพูดเก่งอ่ะ
ใช่
ได้กันบ้านมา
อ่ะแล้วแล้วถ้าแบบแล้วแล้วถ้าสมมติออกพอออกจากจากพี่ดิวอ่ะ
เอาของไม่ลง
ก็มาม่า
กินมาไหม
มาม่าต้องเข้าแล้วค่ะ
เออ
อยู่กับพี่ดิวสบายมากไปเที่ยวก็ได้ไปนะคะ บิน พี่ดิวบอกว่าจะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ย
เออ
มีรุ้นมีรุ้นเออ
มีลุ้นเล ย พี่ดิวจะพาพวกเราไปรอบโลกเลยนะคะ
นี่น้องตุ๊กตา
เออ
น้องตุ๊กตา
สวัสดีค่ะ ขออนุญาต
ฝากด้วยนะ ขออนุญาตฝากช่อง
นี่ ฝากตุ๊กตาพาฟินด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
วันนี้ก็เป็นทริปน่ารักน่ารักนะครับพาเสร็จงานเมื่อคืนนอนกันดึกเพราะว่าเนี้ยมาแก๊งเนี้ยเอาแก๊งนี้มาทำงาน
ค่ะ
แล้วพี่เหมยก็แบบ ง่วนกับงานบ้านถึงตีหนึ่งเลยเมื่อคืน
อืม ขยันมาก ๆ เลยค่ะพี่
ค่ะอุ้ยมีแฟนคลับด้วย ครับสวัสดีครับอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายภาพได้นะคะ
ถ่ายภาพได้
<laughs> ขออนุญาตนะ
แฟนคลับสวัสดีครับ
อืม
ได้ค่ะเดี๋ยว
โอเค
โอเคเดี๋ยวทีละคนนะคะ
ขึ้นไหม
ได้ค่ะ ดอ หนึ่งสองสาม
เอออันนี้มากันมากันจากที่ไหนเอ่ย
หนึ่งสอง
Thank you
นี่เลย
โอ้ยรถรถหล่อมากเลย
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
แฟนคลับครับ
แฟนคลับแฟนคลับ
ใครรวมใช่ไหมคะ
อ่ะถ่ายรวมถ่ายรวม
โอเคเดี๋ยวพี่
โอเค
อ่ะอ่ะนะ อ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวพี่คนข้างหลังเออเออนิดหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามแชร์ ดูตัวนะคะแชร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ โอเค
โอเคนะคะเดี๋ยวข้างหลังหลบนิดนึงนะคะหนึ่งสองสาม ตัวนะคะ
เลขของพ่อที่ไม่บอกไงฉันสิบเอ็ด
ใช่
หนึ่งหนึ่งเต็มเลย่
ใช ไม่หนึ่งหนึ่งเลย ใช่
แผงสุดท้ายแผงสุดท้าย ตอนแรกเขาบอกหนึ่งหนึ่งพ่อบอก
จบ หวยออกอะเดี๋ยว ลูกตาหวยออกอะไรนะ
หนึ่งหนึ่
โอ้ย
ง